แปด ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณิสิยังวิหาราติอสิปตะเน มิคะ ทาเยตัต ระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เทวเมภิกขเวอันตาปปะชิเตนะ นะเสวตัพพาโยจายังกาเม สุกามะสุขัลลิกานุโยโคหีโนคัมโมโปทุชนิโกอนาริโยอะ นัตถสันหิโตโยจายังอัตตริ อัต ตกิรมะทานุโยโคทุโคอนาริโยอนัต ตสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอัน เตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุกรณีญาณกรณีอุปสมายาอภิญญายสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติกตมาจัส สาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายะนิพพานายสังวัตติ อายเมวะอริโยอัตถังโกมาโค สายทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมา อาชีโวสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัต ตาติทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจ จังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทม นัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิสัพโยโคทุโขยัมปิ ชังนะ ระปติตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัน หาโปโน ภาวิกานันทิราคะ สหคตาตราตตราตราพินันทินีไสยทีทังกามตัณหาภวตัณหาภวะ วิภาวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายาอัต สีสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสสโก สักโข มุติอนารโยอิทังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัตถัง คิโกมาโคไสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทัง ทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจ จังปริญญา ยันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเม จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจ จังปะ ปหาทปันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญา อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจัก ขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมติ ติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริย สัจจังสัจฉิกาตาพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุ เพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามิปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวันติเม ภาวิตันติเมภา ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปา ทิยาวะ กีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏถังทวา ตสากาลังยะถาภูตังญาณทัสสนังนวิ สุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมา ระเกสพัมมเกสัสสมณพรัมมณิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏถังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพัมมเกสัสสมณพรัมม นิยาปชายสเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะ เมทัสสนังอุทปา ทิอุกุปปะเมวิมุตติอนะมันติมาชาตินา ทิธานิปุนัพภโวติอธิ อิทะมะโวจะภควะภควะอาตมานะปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุงอมิส อมัตสมินจะปนะเว เวยากละนัสมิงพัน ยะมาเนอายสมันโตโกนทัญญัสสวิ วิระชังวีตมะ รังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมสัพพันตังนิโรธ ธัมมันติปวัตติเตจะภควาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควาภาราณสิยังอิสิปตะ เนมิข ทาเยอนุต ตรังธรรมจักกังปวัตติอัปปติวัติยังสมาเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวา พรหมุนาวาเก นาจิวาโลกัสมินติ กัม ภุมมานังเทวนังสันตังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงจาตุมมหารา ธิกานังเทวานังสันตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตตมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสันตังสุตวายามาเทมาสัตตมนุสสาเวสุงยามานเทวานังสันตังสุตวาดุสิตาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงดุสิตานังเทวานังสัต ตังสุตวานิมมานรติเทวาสัตตมนุสสาเวสุงนิม มานรตินังเทวานังสันทังสุตวา ปรนิมมิตวะส วัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวะสวัตติทาสวัตตินังเทวาสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง อีตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคะ ทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติอัปปติวัตติยังส สมณีนวาพรหมเนนวาเทเวนวา มาเรนะวาพรัมมุนาวาเก นะจิวาโลกัสมินติ อิติ หะเตนะขเนนะเตนะ มุหุตเตนะยาวะพรัมมโลกาสัตโทอาภุคัต คัจฉิอายัญจะ ทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอปมาโนจะโอราโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเท วานุภาวังอัตโคภควะ อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวตาโพโกนทัญโยอัญญา สิวตาโพโกนทัญโยติอิติ หิหังอายสมะโตโกนทัญญาสะอัญญาโกนทัญ โยเทเต วะนามังอโหสีสิ